ยาสตุยเป็นไง คนดู สูงขึ้น 3 เมตร เอาก็กลับสวัสดีท่านกันด้วยนะครับผมอยู่นี่ผม SkyZaKy นะครับผมวันนี้เราจะมีแอดออนของแอดออนที่ชื่อว่า My Hero Academia นั่นเองนะครับผมนี่แอดออนตัวนี้คือแบบสามารถที่จะแปลงร่างกันเป็นแบบเราไปดูกันดีกว่าว่าเป็นไงนะครับผม <laughs> ต้องดูกับตาถึงจะรู้นะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมโอเค ไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผมตอนนี้เราเข้ามานะครับผมเราให้เราเลื่อนลงไปครับผมปึ๊บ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  นี่เราจะส่งพวกนี่ครับผมออไม้ ปาคุโกดาบี้ครับผมนี่เจอหมดเลยครับผมก็มีส่งพลังต่างๆครับผมนี่เรามารีวิวแบบทีละตัวครับผมไปส่งออไม้กับดาบี้ ก่อนแล้วกันโอเค แป๊บนึงเอานี้ออกก่อนผมเอานี้ออกก่อนโอเคยังไปส่งออไม้ครับผมร่างแรกนี่มันก็จะมีแค่ดวงตาของออไม้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ได้ส่งฐานะตัวสูงและ แข็งแกร่งขึ้นมาครับผม นี่อันที่สองครับผมคือเจ้านี่ อันไหนวะอันนี้โอเคนี่คืออันที่สองก็จะมีแบบหูออกมาหูหรือผมน่าจะเป็นผมครับผมนี่ที่ส่งออกไม้นั่นเองนะครับผมนี่ ส่วนด้านซ้ายก็จะมีส่งของเรือแล้วก็ เลเวลนั่นเองนะครับผมเลเวลก็ใช้เจ้านี้หรือเปล่าวะไม่ใช่อันนี้อันต่อไปมันเป็นส่วนของ ร่างแบบเต็มเต็มครับผมแบบ full อ่ะ full body นี่ผมก็เป็นส่งออกไม้นั่นเองผมจะ ไออะไรมันออกมาวะน่ะ อะไรมันออกมาวะน่ะแบบลองถือ stick ดูดิ stick โอ้ โอ้ชิคเก้ ออกไม้แม่งดูออกไม้นี่เลยโอ้โหออกไม้ ออกไม้แม่งโคตร ไม่พูดกันดีกว่าผมนี่ผมนี่ตอนเราวิ่งครับผม นี่ตอนเราวิ่งก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผมนี่ตอนวิ่งกระโดด บินล่ะ บินก็จะเหมือนเดินเลยครับผมแล้วก็จะมีแอนิเมชันการ shift นี่มันก็จะมีแบบแอนิเมชันการเดินอันนี้โคตรเฟี้ยวแบบ 3D ผมออกไม้เราแล้วเนี่ยผมก็จะมีแบบการขยับ การตีก็ยืนเก๊กหล่อครับผม แล้วก็ สถานะก็ต้องแบบแข็งแรงอยู่แล้วใช่ไหม แบบตี3ครั้งแตกอ่ะ4ครั้ง <coughs> ช่างแม่งโอเคผมตัวไปผมไปส่งของดาบี้ครับผม แม่งอ่านไม่ได้วะ เลเวล1ใช่ไหมอันนี้แบบ full level โอเคส่งเลเวล1ของดาบี้ครับผมนี่ก็จะมีแบบตรงแขนนะผมแบบเนื้อรอกแบบนี้แล้วก็ตรงตา ไปด้านที่2ครับผมนี่ก็จะมีแบบไฟขึ้นมาครับผมนี่ไฟสีฟ้าผมได้ข่าวว่าดาบี้เป็นน้องของ เป็นน้องของ โทโรโลกิใช่ไหมโทโดโรกิ โอเคแล้วก็ตัวที่3ผมอันที่3นี่แบบ full level ครับผมแบบนี่มีไฟ มีตาครับผมแล้วก็มีส่งเสื้อผ้าชุดต่างๆครับผมนี่ถ้ามี skin ด้วยนี่แบบไม่อยากจะโม้ครับผมแบบความเท่แบบโอเคต่อไปเป็นส่วนของ เจ้านี่แล้วกันครับผมเรารีวิวกันเลยพ่อลูกครับผม ท่าแรกครับผมนี่ ก็จะมีไฟครับผมนี่เป็นส่งตัวอะไรเนี่ย นี่เป็นส่งเอเดบอลเอเดบอลใช่ป่าวะเอาสนุกปะไม่รู้เหมือนกันนะผมนี่ท่าแรกจะเป็นแบบนี้เลยครับผมนี่ ส่วนภาพต่อไปครับผมท่าต่อไปต้องอันนี้ดิ เอาผิดอันถ้าต่อไปต้องอันนี้จะมีไฟออกมาครับผม นี่ตรงหน้าครับผมเนี่ย หน้าแม่งโคตรโหดเลยอันต่อไปผมตัวเราใช้เจ้านี้ครับผมนี่ ยาสตุยเป็นไงคนดู สูงขึ้น3 เมตร <laughs> เยสอย่างเท่ ถ้าวิ่งกระโดดครับผมชิปนั่งเยสเด้ไมครับ2021นี่แม่งอย่างสุดยอดแล้วผมแอนิเมชันนี้แบบสุดจริงๆครับผมนี่ก็จะมีการแล้วก็มีแบบทนไฟด้วยครับผมโอเคต่อไปมาส่งบาคุโกะครับผมบาคุโกะ เจ้านี่เลเวล2นี่1อันนี้ one for all โอเคท่าแรกผมนี่ก็จะมีตรงมือออกมาครับผมนี่มือปืนนะ ไม่มีอะไรไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นครับผมนี่ก็จะประมาณนี้เลยครับผมนี่ ท่าต่อไปครับผมเป็นทรงของเจ้า นี้ นี่ ก็จะมีแบบ มาแบบหน้ากาก อะไรต่างๆครบเลยครับผมนี่ แล้วก็แบบฟูครับผม นี่ <laughs> แบบผมแบบฟูเลยครับผมผมฟูแอนิเมชันแม่งโคตรเฟี้ยวโอเคตัวไปผมไปส่งของ Dark Shadow ครับผมแล้วก็โทโดโรกิแล้วก็มิโดริครับผมต่อไปก็เป็นส่งพลังนั่นเองนะครับผมโอเคท่าแรกอ่ะ What's up bro ท่าแรกผมส่งDark Shadow ใช่ป่าวะใช่ เดี๋ยวหนึ่งครับผมนี่ก็จะมี Dark Shadow ออกมาจากตรง กระปูครับผม เอ้ยแม่งอะไรวะเนี่ยโอเคถ้าต่อไปใช่นี้ป่าวะอันนี้น่าจะนี้โอเคแบบจะแบบเริ่มคุมลากแล้วครับผมตัวนี้แบบมันจะเก่งแบบตอนอยู่ที่มืดๆใช่ไหม กลางคืนอะ แบบฟูผมเฮ้ แบบเฟี้ยวจัดต่อไปผมส่งโทโดโรกิ ท่าแรกครับผมนี่ ครึ่งจะเป็นแบบน้ำแข็งครับผมแล้วก็จะมีตาแดงๆครับผมแล้วแบบเลเวล2ครับผม ก็จะมีไฟ อ้าวทำไมมันอยู่ฝั่งเดียวกันวะน้ำแข็งกับไฟแล้วก็แบบ full level ผมก็จะมีน้ำแข็งนิดนึงแล้วก็ไฟนิดนึงครับผม แอนิเมชันไม่ค่อยยิ่งใหญ่มากครับผมต่อไปมาส่งของมิโดริยะอ้าว ไปกดทิ้งเฉยเลยนี่ผมมาส่งเป็นมิโดริยะผมนี่ผู้สืบทอดพลังของโอไมใช่ไหมใช่ดิโอเคท่าที่2ครับผมเอ้ย skill ที่2ผมนี่ก็จะมีเอฟเฟกต์ออกมาครับผม นี่เอฟเฟกต์แบบไฟฟ้านี่ผมชอบผมเข้ากับสตีฟเลยอ่ะ จริงๆนะ แล้วก็ส่งของนี่ยาสตูก็จะมีแบบเจ้ามันมีแบบนี้เลยผมเอฟเฟกต์ครับผมนี่ไอพวกนี้มันเอาไว้สำหรับ craft ผมลองมาดูแบบคลิปของต้นฉบับดูนะผมมันจะมีวิธีการ craft อยู่นะครับผม โอเคเรามาดูส่งตัวอะไรดีมีอะไรอีกไหมมีส่งไข่ใช่ไหมมีไข่ไหม มีไข่อยู่3ฟองครับผมไปส่งด็อกเตอร์กับบีเลนแล้วก็ฮีโร่ครับผมก็จะประมาณนี้เลย มีแค่นี้ หมดแล้วนะผมโอเคไข่แรกไปส่งด็อกเตอร์ครับผม ก็จะมีพวกหมอแต่ trade ไม่ได้นะครับผม แล้วก็มีส่วนของฮีโร่เอ้ย ใช่ป่าวว่าฮีโร่อ๋อไม่ใช่ปีศาจวิเลจพวกวิเลนนะผมวิเลนเออ ก็จะมานี่เลย แล้วก็ทรงของฮีโร่ครับผมนี่ ไปข้ามเลย ไปข้ามมันอ่ะ ช่างไม่สู้กันวะช่างแม่งไม่สู้กันนะผมโอเคครับผมทุกคนค่าก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์กันนะผมใครอยากให้พี่เวทออนไลน์ผมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมโอเคคลิปนี้ขอลาตัวกันไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ